ก็เป็นทาริส1ชิ้น ขนทอง1ชิ้น ขนดำ1ชิ้น คานิเลียน1ชิ้น เข็มขัดไฟ1ชิ้น อ่ะ แล้วก็พอซื้อมาแล้ว เอาใบดันไปใส่ก่อนดีกว่า มันกินพื้นที่เราอ่ะ มันกินพื้นที่เรา เอาใบดันไปเก็บก่อน เก็บใบดันไปให้หมด เก็บใบดันไปให้หมด เก็บลงไป เก็บลงไป กินที่ กินที่ แล้วก็ไอ้นี่ก็เอาไปเก็บด้วย ไอ้นี่ด้วย เก็บไปให้หมด จัดเรียง จัดเรียงว่างขึ้นเยอะ ว่างขึ้นเยอะ ต่อมาเอาของตีล่อเราออกมา ของตีล่อ ของตีล่อออกมา แล้วก็ ย้ายประดับมาแถวแถวนี้ก่อน มาไว้อย่างนี้มันแหลกอะ มา ปึ๊บ โดยเริ่มบวกอะไรก่อนดีวันนี้ มันไม่ตรงกลางนี่หว่า สวยๆ สวยๆ วางไว้ตรงกลาง แล้วก็เข้า shop มาซื้อหินก่อน เข้า shop มาซื้อหิน พอกำลังจะเริ่มตีบวกอะ จิตใจเริ่มเต้นละ หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที อ้าว ขายไปแล้ว ใช่เธอ เอ้า อะไร ทำไมมันขาย มันซื้อกันไวจังวะ อะไรเนี่ย ยังไม่ทันจะซื้อเลย ได้ละ ได้ละ ปึ๊บ เฮ้ย เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวที่มันเต็ม เดี๋ยวไม่มีไว้ให้ที่ให้หินล่อ อุ้ย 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 23 ก้อน กดจึ๊ก โอเค ป่ะ ที่กับเต็มเนี่ย กว่าผม ถ้าแนะนำช่วง6โมงเช้าครับ quest นั้น อ๋อ กว่าผมจะทำเสร็จ quest เก็บหมวกเก็บเลือดอนานมาก คนฟาร์มเยอะตรงนั้นอ่ะ เรามีตัวหลักปะล่ะ ให้ตัวหลักไปช่วยตีดิ แต่ถ้าเราเล่นโทรศัพท์จอเดียวมันก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะ ถ้าเล่นโทรศัพท์แล้วจอเรามีแค่จอเดียวอ่ะ เอ้ย มันในนี่อ่ะ มันเยอะไปอ่ะ เดี๋ยวเอาไปไว้ใหม่แล้วกัน ผมไม่ชอบให้หินมันเยอะๆ มันกระพริบกระพริบแสบตา บวก3อย่างนี้ก่อนละกัน บวก3อย่างนี้ก่อนโดย ขอเริ่มที่คานิเลียนละกัน คานิเลียน ปึ๊บ แนว10อ่ะ ไม่มีคนเลยเช้าเช้า อ๋อ แนว10ใช่ไหม 1 2 3ก่อน 1 2 3ก่อน 1 2 3 3 4 4ก่อน ถึง4ก่อน ถึง4ก่อน 4แล้วมาเข็มขัดดีกว่า ปึ๊บ 1 1ที 1ที แล้วขอตีบวกไอ้นี่ก่อน เฮ้ย แป๊บหนึ่ง ของล่อนี้มันแต้มสูงไป เอาบวก4มาตีดีกว่า ปึ๊บ ทาริสก่อนไหมครับ หนักๆ ไม่ได้ ทาริสไว้ที่หลังดิ ทาริสมันหนักหน่วงจริงๆ ทาริสมันของหนัก เราต้องไว้หลังๆหน่อย ไอ้เชี่ยเห็นไหม เห็นไหม เหมือนติดบ่อยเกินไง มันติดบ่อยเกิน เอาซื้อเข็มขัดไฟใหม่ก่อน ซื้อเข็มขัดไฟใหม่ก่อน เราต้องมีใส่นะ วันนี้เราต้องมีใส่ ซื้อมาอีก1อัน เอาแต้ม200บวกมันไปก่อน มีคนบวกถึง 19 20 อ่ะ น่าจะใช้งบเยอะ น่าจะใช้งบเยอะนะครับ เยอะดิ เยอะ เยอะ เยอะมากเลย ถ้าจะบวกถึง 20 อ่ะ โคตรเยอะอ่ะ ใช้ตังโคตรเยอะอ่ะ มา ตีบวกต่อ ติด 1 2 3 4 2 3 ติด โอเค มาต่อ ขนดำ บวก1 บวก2 บวก3 บวก2 บวก3 เอ้า โอ้โห กวนตีนอ่ะ ไป บวก4ติดรอบเนี้ย ติด โอเค เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อน ตอนนี้ก็ทำการไปซื้อหินเพิ่มก่อน หิน ยังไม่ได้ใช้หินล่อเท่าไหร่เลย หินเคออสอย่างเดียวตอนนี้ 36 ก้อน น่าจะพอแล้ว 36 ก้อน น่าจะพออยู่ โอเค หายังไวเข็มขัด <laughs> ผมไม่ค่อยชอบบวกแรกๆเท่าไหร่ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบบวกแบบแรกๆเท่าไหร่ ช่วงเริ่มต้นอ่ะ ต่อมาตอนนี้ บวกอะไรดีวะ เข็มขัดแล้วกัน ชะตากรรมเดียวกันเขาหายตั้งแต่บวก3 เฮ้ย เฮ้ยทุกคนดูความกวนตีนมันดิ เฮ้ยกวนตีนอ่ะ เดี๋ยวก่อน บวก2แตก เดี๋ยวก่อน เข็มขัดไฟวันนี้คงบวกไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย ดูท่าเข็มขัดไฟจะบวกไม่ได้วะ เดี๋ยวขอล่อก่อนละกันจะบวกทาริสและจะบวกทาริส กันไว้ก่อนขอดูกันไว้ก่อน โคตรกวนตีนเลยวันนี้ ทุกคน มา ปึ๊บ ทาริสบวก1บวก2ต่อบวก2บวก2ติดดิ เฮ้ย ดูท่าวันนี้จะไม่คุ้มแล้วทุกคน อันตรายแล้วว่ะ วันนี้แม่งอันตรายว่ะทุกคน มันจบไวมากเลยอะวันเนี้ย เดี๋ยวก่อน เราใช้งบไปเท่าไหร่เดี๋ยวพิมพ์งบไว้ก่อน เราต้องพิมพ์งบไปนะเราอย่าให้มันบานปลายนะ เติมไปเท่าไหร่วะ อ่ะ89บวก89แล้วก็ซื้อหินมาประมาณ ตอนนี้ 80M ป่ะ 80M 8 3 24 โอเค พิมพ์งบไว้ก่อนพิมพ์งบไว้ก่อน เอาละครับเอาละครับสวัสดีคนดู52คนนี่นะครับ ย้ายเมืองผมรู้แล้วผมลืมอะไรผมลืมย้ายเมือง ลืมไปเดี๋ยวไปตีไปอยู่ตรงจุดที่ตีบวก10ติดดีกว่า มาตรงนี้ดีกว่า มาตรงนี้ดีกว่า นี่ผมตีบวก10ติดแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวตีของธรรมดาก่อนดีกว่า ต้องไปบวกเมืองจีนเอ้ยเป็นไงกะแล้วแม่งเดี๋ยวจะแตก ดักล่วงหน้าไว้ก่อน จัดไปติด แล้วก็ อีกรอบหนึ่งติดอีกรอบหนึ่งอะติดติดสองครั้งติด โหพ่อมึงอะ ไป ติด เอา วันนี้ดูแบบ วันนี้ลองคอชิ้นเดียวเลยแล้วกันวันนี้ลองคอชิ้นเดียวแล้วลองคอชิ้นเดียวแล้วไป เดี๋ยวลองทำแต้มก่อน ลองทดสอบแต้มก่อนวันนี้ติดวันนี้แตกไวอ่ะวันนี้มันแตกไวอ่ะแต้มอ่ะ แตกเอาไม่แตกว่ะ เฮ้ยวันนี้เราต้องค่อยๆแล้วผมว่าต้องค่อยๆแล้ว จึง อีกรอบหนึ่งแตกอีกรอบหนึ่ง นั่นแหละป่ะต่อ หินยังเหลือเยอะอยู่หินยังเหลือเยอะอยู่ ติด มาบวก6แล้วบวก6แล้ว ตีของล่อใหม่ก่อนตีของล่อใหม่ก่อน โอเคเดี๋ยวบวก6กี่ M วะ ดูก่อน 70M อยู่ยังไม่ได้ยังไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยว ขอขนทองอีกอันหนึ่งก่อนเพราะว่าผมอยากได้ขนทอง ขนทองกับขนดำอย่างละเส้นพอ1 2โอเควันนี้ก็จะแค่นี้นะ3ชิ้นแล้วพอแล้วพอแล้ว ปึ๊บ ตอนนี้ก็ เป็นการบวกขนดำก่อน1 1 2 3 4นะ1 2 3 4เอ้ย เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆวันนี้สถานการณ์ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่1 2 3 4 2 3มา3มา3มา3แล้วก็4ป่ะ4แล้วหยุดก่อน4แล้วหยุดก่อน เฮ้ยทุกคน มันใช่เหรอวะเดี๋ยวก่อน พอแล้วพอแล้วพอเหอะขอเอา carnelian ชิ้นเดียวพอวันนี้ carnelian ชิ้นเดียวพอแล้ว บอก2แตกไม่เคยเจอเอ้ยอย่างนี้แหละจริงๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ได้เจอเราบวกไปเยอะๆอะ บวกไปบ่อยๆมา เดี๋ยวกูจัด carnelian บวก10เลย มาเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวไล่ทำ carnelian จริงๆจังๆแล้วมา งบยังเหลืออยู่งบยังเหลืออยู่ มาเดี๋ยวผมขอดู loop ตีบวกวันนี้ก่อน ขอดู loop ตีบวกจริงๆแล้ว เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว มาสวัสดีคนดู57คนด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้นะครับ มาเดี๋ยวมาดู loop วันนี้มา1เดี๋ยววันนี้ตีจริงๆแล้วบวก0ขึ้น1แต่ผมยังเคยมาแล้วครับใช่ถ้าเกิดเป็น talisman หรือขนดำขนทองเงี้ยบวก0ไป1ก็แตกได้ มาขอดู loop ตีบวกวันนี้สัก1จึ๊กสิว่าตีบวกแตกกี่รอบแล้วติด2รอบแล้วนะ2รอบ2รอบ3รอบถ้า3รอบผมว่ารอบ4ติด แต้มโอเคอยู่ ติดโอเค วันนี้สงสัยจะเป็นลูป3 4ลูป3 4เหมือนวันที่ผมตีบวกอะไรนะ ที่ผมตีบวกขนดำบวก10เดี๋ยวรอดูก่อน ยังไม่ใช่ยังไม่ถึงจุดของมันนะทุกคน ยังไม่ถึงจุดยังไม่ถึงจุด1 2ไม่ขึ้นว่ะ ยังไม่ถึงจุดนะยังไม่ถึงจุดเดี๋ยวต้องของให้บวก8ทั้งหมดก่อน เดี๋ยวต้องของบวก8ก่อน เดี๋ยวต้องรอของรอบบวก8ก่อนนะทุกคน แล้วผมจะอ่านลูปตี ผมลองอ่านลูปตีบวกวันนี้แป๊บหนึ่ง ว่ามันเป็นแบบวันที่ผมตีขนดำเปล่า ไป ช่วงตีบวกของล่อยังไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวพอจังหวะกดของจริงเท่านั้นแหละ ลุ้นจัดอะ คือหินตีบวกผมเหลือเท่าไหร่วะ โอ้ยหินตีบวกเหลือเยอะอยู่ หินล่อก่อน ซื้อหินล่อต่อ ปึ๊บ 13 ก้อน 22 ก้อน โอเค หินตีบวก หินล่อ หินล่อ มา ดูลูปตีบวกใหม่ก่อน บวก6ไปบวก7รอบนี้น่าจะติด อ้าวแตกว่ะ รอบนี้ติดปะ อ้าวแตกต่อ 3 รอบ 3 รอบ 3 รอบแต้ม 1,900 แน่เลย 3 รอบแต้ม 1,900 เอ้ายังไม่3 รอบอ่ะ ยังไม่ขึ้นลูป3 รอบ แต่เดี๋ยวก่อน ไปเอา มันต้องได้ขนใส่ด้วยวันเนี้ย ซื้อยอมซื้อเป็นแบบไอ้นี่ก็ได้ อาคาน่าขนทอง ขนทองหน่อย แพงว่ะ อยากได้ขนทองใส่ด้วย อยากได้ขนทองใส่ด้วย อีกสักรอบหนึ่ง มา สวัสดีคนดู 67 คนด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้นะครับ เอ้ย โอ้ไม่บวกขนทองแล้ววันเนี้ย พอเถอะ ไม่บวกขนแล้ว บวกแต่คาเนเลียนแล้วกัน บวกแต่คาเนเลียนแล้วกันวันเนี้ย ไป อีกสักจึ๊กหนึ่ง ต่อไปช่วงเนี้ยถ้ามันติดมันก็จะติดรัวๆนะ แต่ไปบวกประดับไม่ได้ ประดับระดับสูงมันโอกาสติดน้อยอ่ะ โอเค รอบนี้เหมือนแตก รอบนี้ก็เหมือนจะแตกต่อ แตก3รอบป่ะ แตก3รอบแล้วมั้ง แตก3รอบแล้วขึ้นบวก8มา มา ติด ได้อยู่อ่ะทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ บวก8เท่าไหร่แล้ว บวก8เท่าไหร่แล้ว 300M 300M ผมขอเก็บทุนแป๊บหนึ่งนะ ขอเก็บทุนก่อน ขอเก็บทุนแป๊บหนึ่ง โอเค คือตอนเนี้ย ถ้า 300M อ่ะ เท่ากับประมาณ 900 บาท เท่ากับวันนี้ผมจะไม่ขาดทุน มาทุกคน นี่คือรอบต่อไป อันนี้คือของจริงแล้ว วันนี้เหมือนคานิเลียนจะบวกดี บวกขนนกไม่ติด บวกขนนกไม่ติด ขอคานิเลียนล้วนๆ ไป มาคานิเลียนต่ออีกสักชิ้นหนึ่ง ปึ้ง ติด หยุดก่อนหยุดก่อน มันเป็นลูปไม่ค่อยดีเท่าไหร่รอบนี้แก้แค้นขนทองกับขนดำอ๋อมันมาเอาคืนใช่ไหมมันมาเอาคืน เดี๋ยวรอแตก2รอบก่อนแล้วขึ้นบวก3เดี๋ยวรอแตก2รอบก่อนแล้วขึ้นบวก3เพราะว่าผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับรอบนี้เท่าไหร่ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่รอบนี้ผมว่าได้อยู่ เพราะว่าเพิ่งบวก3ติด บวก4ติดบวก4ติด ติดเนี่ยคอยดูนะคนติดติด นี่แหละเอาแล้วเอาแล้ว มาเข้าลูปมันใหม่แล้ว เข้าลูปมันใหม่แล้วนะ อัปเกรดคอ18ก้อนมา14ก้อนมา วันนี้ยังเสียไปยังเพิ่งจะ 100M อยู่ เดี๋ยวขออัปเกรด Chaos Core มาก่อน10ก้อนมา โอเคตีบวกของล่อต่อ มาแก้แค้นขนทองกับขนดำ <laughs> มาสวัสดีคนดู88คนด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้นะครับแตก1รอบแล้ว รอบที่2รอบที่2จะแตกไหมรอบที่2แตกไหม ไม่แตกอันนี้ต้อง3รอบผมว่า มันเริ่มนานแล้วเริ่มนานแล้วผมว่าต้องแตก3รอบอ้าวไม่แตกว่ะ ไม่เป็นไรไม่แตกก็ไม่เป็นไร เราไม่ว่ากันแต่อย่าประดับแตกแค่นั้นเอง อย่าประดับแตก มา มันมาอยู่นะทุกคนมันมาอยู่ของผมช่วงนี้มันจะเป็นลูปแตกสามรอบแล้วติดรอบที่4แตก3รอบแล้วติดรอบที่4ติดนั่นไงเห็นไหมมันแตก3รอบแล้วติดรอบที่4คือผมจะต้องนั่งดูลูปตีบวกก่อนแต่คือผมก็ไม่ได้มั่นใจ 100% ว่ามันจะติดนะแต่ผมแบบ คือค่อนข้างใจชื้นอะถ้ามันไปตามลูปเดิมๆอะ คือค่อนข้างจะใจชื้นนิดหนึ่ง มาไปต่อไปต่อ ลืมอัดคลิปว่ะ ช่างมันไม่เป็นไร ลืมอัดคลิปเลยอะว่าจะอัดคลิปไปลงด้วย ปึ้งโอเคยังติดรัวๆพอติดรัวๆแล้วก็จะมีช่วงแตก ติดติดแตกแตกติดติดแตกแตกแล้วแตก3รอบแล้วค่อยมาบวกกัน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยว ไปที่ หินธรรมดาก่อน13ก้อนปึ๊บ หินโลใหม่4 4 32มา32ก้อนมา หินอะไรวะ หิน Chaos เหลือ19ก้อน หิน Chaos เหลือ19ก้อน19ก้อนกับตัง ไอ้นี่ก่อน วันนี้ carnelian อย่างเดียวแล้วกัน จากจะบวกใส่จะกลายเป็นบวกขายแล้วมั้งเนี่ย ขอรอบแรก carnelian บวก1ก่อน เอาแต้ม600มาบวก1ทำใจสบายแล้วครับ ปล่อยไปตามกรรม <laughs> ปล่อยไปตามกรรมเหรอ เพราะว่าเราได้ทุนแล้วใช่ไหม ไม่ได้ เราต้องได้กำไรทุกคน ติด3แล้วพอก่อน ติด3แล้วพอก่อน มา ติด3แล้วพอก่อน วันนี้เหมือนจะ carnelian ดีนะทุกคน เหมือนจะ carnelian ดี เดี๋ยวรอดู loop ต่อ 1 รอบนี้ติดปะ ถ้าแตกไปบวก4เอาติดอยู่ติดอยู่ยังไม่ถึง loop ยังไม่ถึง loop มันใจเย็นๆก่อน ทำแต้มต้อง มันไม่ใช่การทำแต้มนะ จริงๆที่ผมคิดอ่ะ มันไม่ใช่การทำแต้มนะ มันคือเหมือนการอ่าน loop การตีบวกอ่ะ เหมือนเรากำลังแบบ กะจังหวะ loop ตีบวกว่าจังหวะเนี้ยมันเดี๋ยวมันจะติดอ่ะ มันไม่ใช่เหมือนการแบบเอาแต้มนะ ผมคิดว่า เพราะแต้มมันไม่ค่อยได้แบบไอ้นี่อะไรเราเท่าไหร่ 1 2 จังหวะ2สวัสดีคนดู100คนด้วยนะครับ พอตีบวกแล้วคนแม่งมาเจียงมาจัดอ่ะ ตีบวกแล้วคนแม่งมาจัด มาแล้วทุกคน แตกรอบ3ไหม ขอรอบ3เพราะเว้นระยะมานานแล้ว รอบ3ไม่มาว่ะ ยังไม่มา ยังไม่มา ผมกำลังรอลูป3อยู่นะ แป๊บหนึ่ง มันค่อนข้างนานแล้วอ่ะ ผมรอลูป3มาก่อน รอลูป3มาก่อน คือถ้าคนที่ดูแต่ต้นอ่ะ จะเห็นอยู่ว่าลูป3แล้วมันตีติดไง รอลูป3ก่อน แล้วพอลูป3สักรอบหนึ่งแล้วผมจะ กล้าตีแบบแตก2รอบ เดี๋ยวขอรอก่อน เดี๋ยวขอรอก่อน สวัสดีคนดู120 คนด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้แตก นี่แหละ ลูปนี้แหละมา ไป ติดบวก6ผมต้องการลูป3ติด4เอ้ย ทุกคนลูป3ติด4ไม่มาว่ะ มา ทำใจสบายๆแล้วไปบวก9กันทุกคน มา ทำใจสบายๆแล้วไปบวก9ใจเต้นโดดติด เอ้ยเชี่ยหาย เอาแล้วทุกคน เอาแล้ว มันมาแล้วว่ะ มันมาแล้วทุกคน มันกำลังมาเอาคืนเราแล้วครับ บวก7บวก8ลองดีไหม ลองดีไหม ดูบวก6เท่าไหร่ มา ปึ๊บโอเค จังหวะนี้แหละไปบวก8กลับคืน ติดโอเคทุกคน โอเค save ทุนก่อน save ทุนก่อน save ทุนคืนก่อน พอใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้ มันไม่มา loop นั้นว่ะดีนะรอบบวก10มันไอ้นี่ ดีนะรอบบวก10รอบนั้นมันติดให้ผมอะ ทำใจสบายแล้วครับปล่อยไปตามฟ้าผ่า300ปิ้วรีแต้มครับ หน้าเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวไหลใช่ถ้าแตกเกิน5รอบอะผมจะรีแต้มแต่เมื่อกี้มันยังไม่เกิน5รอบเป็นช่วงรอบที่5พอดี สังเวยบวก3 <laughs> สังเวยไม่สังเวยติดบวก5เนี่ยเดี๋ยวเขาติด มาอยู่ทุกคน มาต่อ บวก8อีกสักอันปะ ถ้าอย่างน้อยยังได้ทุนคืนยังโอเคอยู่นะ บวก9ต้องมาใช่ไหมบวก9ต้องมา ก็ตอนนี้ก็ต้องซื้อหินล่อก่อน หินล่อหมดอีกแล้วหินล่อหมดอย่างไว1 58ก้อนมาปึ๊กโอเคหินล่อเต็มหินล่อเยอะๆแหละ หินล่อเยอะๆหินล่อเยอะๆไหนวะ ของที่บวก สังเวยบวก3มาสวัสดีคนดู104คนด้วยนะครับเดี๋ยวใครมีคำถามอะไรสามารถทำได้นะครับ มาต่อ1รอบ2รอบ2 2มาปะ2ไม่มา2ไม่มา บวก1แล้วก็2ไป6แตก2แล้วไป6แตก2แล้วมาบวก6ยังไม่ถึงลูป3นะ ติดไอ้เหี้ยไม่ติดว่ะทุกคน ป่ะ แตก3รอบมา แต้มน้อยแต้มเยอะไม่ใช่ประเด็นอันนี้คือรอบสุดท้ายนะครับถ้ามันไม่ติดรอบสุดท้ายนะ มา ว่ามันมาเอาคืนหรืออะไรเรามาดูกัน แต่ผมเชื่อว่า รอบนี้แหละใช่แล้ว ครั้งนี้แหละ ความมั่นใจเรามาเต็มเปี่ยมแล้วทุกคน คานิเลียนบวก9ติด นั่นแหละทุกคนอย่างที่เห็นเลยครับ มันไปแล้ว <laughs> มันไปแล้ว <laughs> <laughs> เราต้องเศร้าใช่ไหมเนี่ย เราเล่นอะไรของเราเนี่ย วันนี้เราเล่นอะไรของเราเนี่ย ฟ้าจะผ่าไหมนะผ่าไปแล้วอะดิ ไปวันนี้มันไม่ใช่วันของเรานะทุกคน ติดพามพามมันไม่ติดพามพาม พอเถอะหรือเราจะพอดีแล้วหาตังคืนสักหน่อยละกัน หาตังคืนสักหน่อยมา ไหนๆมันก็ไม่มีอะไรให้เราเสียแล้วทุกคน เสียเพชรนี่ไง มา ปึ๊บแล้วก็หินเคออสมันยังไม่จบทุกคนมันยังไม่จบนะ มันยังไม่จบเราไม่ยอมจบ ไหนๆมันก็เอาแล้ววะ ขอบวกมาไว้หาทุนทำต่อหน่อยดีกว่า มาอยู่ไหนวะเข็มขัดเรา ขอสวยๆนะเส้นนี้ขอสวยๆโหแต้ม 2,700 แต้ม 2,700 ขึ้นบวก1เพื่อ หินอะไรใช้บวกตีมอเตอร์ไซค์ หินบวกมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นหิน จำพวก เดี๋ยว ก่อนนะ มึงบวก2นะเฮ้ย ใจเย็นๆวันนี้ หลายรอบแล้วนะกับประดับเนี่ย เอาหินเก็บเอาหินไปเก็บ เอาหินไปเก็บเลยไม่มีตังค์ซื้อต่อเอ้ยไม่ได้หรอก มันต้องให้หมดว่ะ มันต้องให้หมดมา จัดไป ไหนๆมันก็หมดตูดก็หมดตูดเลยมาไหนวะ เข็มขัดไฟเตอร์มา ทำไมมันแพงเทวะ มา บวก2หายเฉย <laughs> เราไม่จบนะทุกคนบอกเลยเราไม่จบ เราไม่จบเราจะไม่จบบวก3พอบวก3ก่อน อ่ะมาสิมาสิมา จะเอากับกูใช่ไหมวันเนี้ยจะเอาใช่ไหม กำหมัดแล้วนะใช่แบบ วันเนี้ยทุกคนถ้าดูคนที่ดูตั้งแต่แรกอะทุกคนจะเห็นว่าวันนี้มันเป็นหาเหวอะไรไม่รู้บวก1บวก2หายบวก1บวก2หายบวก1บวก2หาย หัวอุ่นใช่ไหมไปบวกเมืองอื่นไม่ต้องบวกเมืองอื่นแล้ว ไม่สนหาเหวอะไรแล้วเนี่ยมา ไม่สนอะไรแล้วเนี่ยแม่ง ไป มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิก็มาดิครับมา ไม่ต้องย้ายเมืองไม่ต้องย้ายเมืองจังหวะนี้ไม่ยงไม่ย้ายแล้วทุกคน ให้มันจบที่รุ่นเราทุกคน ให้มันจบที่รุ่นเราให้มันจบที่รุ่นเรา มาเนี่ยตีบวกพวกนี้แม่งติดรัวๆมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนี่แหละนี่แหละมาตีบวกไป8ดีกว่า มา ให้มันได้อย่างนี้แหละให้มันได้อย่างนี้ อ้าว อ๋อหินเรามีพอแค่บวก5เดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว แต่ไม่อุ่นไม่อุ่นไม่อุ่น ให้มันจบที่รุ่นเราใช่ไหม จบแล้วไง นี่จบที่รุ่นเราจริงด้วยจบที่สตรีมนี้แหละการตีบวกเนี่ยพอแล้ว